พากันกินหยังก่อยาย กินหยังก่อครับ
ตำเมียง
ตำเมียงค่ะ
โอ
มาเด้อ้จ้าตำเมียงเด้อจ้า
ย โอ้ยยายคือเว้าหวาน <laughs> บ่แม่นตำเมียงสิหวานโพดบ่เนาะบาดนี้เออแต่กินกับอันยอดบักยม
อืม
อันนี้แม่นอีหยังสันมัดไฟผักบุ้ง
อืมแม่บุญมา
ผักบุ้งผักกฐิน ผักกฐินตำข่าน่ะบ่ครับเมียงข่า
เอาแม่ยิ้มไป
ซื้อเขาตำเองนี่
แม่ตำเองก่อยนี่ละ
คือบ่ใส่บักพริก
โอ้ยเด็กหน่อยเกิดใหม่มันกินบ่ได้
กินเผ็ดบ่ได้ เล็กน้อยกินบ่ได้ โอ้แต่ว่าเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องแล้วตำเมียงข่าปลาแดกเป็นตอนพุ่นมันบ่เผ็ดเห็นว่ากัดบักพริกกลับความแล้วว่า เฮ้ยซุ่มกันเป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ไม่ไงแล้วกินไก่กับพริกหน่วยกับตำเมียง
กัดบักพริกกับเมียงข่า ซุ่มแซวกันนี่ละไต่ห่มบ่แม่นไต่ห่มแหมพุ่นห่มอยู่ทางหน้าพุ่นอยู่เฮียนเล่านี่ละ นี่ล่ะพี่น้อง เต่าบ้านเฮา
ประเดี๋ยวเช็คกับพริก
กินกับข้าวพร้อมเด้อนี่พุ่นน่ะอู้สีกปลาแดกโซ่เลยระวังก้างเด้อยาย อ่าน้องก็มาตะแงไข่มดแดงพอดี
แดง
หมานอยู่บ่ครับ
พ่อมันเอามา
ว้ายบ่หมานปานใดแล้วว่ะ ของหยังอะของไข่มดแดงหมดอะ
ของไข่มดแดง
เอาใส่ของเลยบ่
ใส่กล่อง
ปาดเบิ่งเลยนะครับเด้อไปแง่ใส่นี่ครับ
คุณมาเดินบ่า
ลอนดอนบาร์คนไปแง่หลายโพดบ่
ฝนมันมาตก
เบิ่งอุปกรณ์เล่าพุ่นนะ
ฝนมันมาตก
โอ้ย
อันนี้ได้ของ
พุ่นนะ
มาหลายดอกน้อยหนึ่ง
ของ ใส่ไข่มดแดงเลยของ
นี่
อืม
ใส่ผ้าแยงเลย
มันต้องใส่จังซี่มันบ่
อืม
ผมเห็นแต่เขาเจ้าใส่น้ำบ่แม่นบ่
คุณเขาเจ้าใส่น้ำคอยใส่แป้ง
ซาวแม่มันออก โอ
ตลาดเขม้ราฐเขาเจ้ามักใส่แป้ง
อื ม โอ้ย
นี่ นี่
โอ้พี่น้องมันเห็นอยู่บ่
บ่ได้มื้อนี้
ผู้ขนาดบ่ได้เราได้นี่ พูดนะโอ้บ่เคยเห็นปานใดแดดมันส่องพี่น้องคุณเครื่องของก็แล้วกัน
อืมเดี๋ยวมันส่ง
<laughs> ขนาดว่าบ่ค่อยได้เราได้นี่ สองคนเครื่องของหนึ่ง
ลงไปอีก
เจ้าถิ่นเฮาคือหลายแท้ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นปลามันบ่กัดบ่นี่ แม่นบ่ สิว่ากันไปหยังเนี่ย เอาควายกินน้ำใส่อะไรอยู่ใส่ควาย หน่อยๆเอาควายกินน้ำพุ่นนะ ส่วนพวกเอื้อยน้ำนาไป ไอ้เอาตัวนี้บ่มาก่อนนี่ เอาตัวนี้ไปกินก่อน อ้อ ไป อดออกโอ้ควายกินน้ำ คือบ่ย่านมันส้น โอ้คือเก่ง ฮะ โอ้ เฮ็ดเป็นว่าน้อยๆ อยู่ปอใดล่ะนั่น ปอสี่ สิจูงกันไปใส่ โอ้ไปกินน้ำน้องสา เอาไป เออเอาผูกไว้ทาเอื้อยสนะผูกไว้ก่อน พูดหลายตัว ไปแม่ลงไปน้ำมูน้ำเอื้อยนั่น โอ้ย พูด โอ้หลายตัว ได้ กำลังเลียนลงไปพนักงาน อ่าพี่น้อง แล้วก็สิออกมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าอย่างสี่ล่ะครับ ออกมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าตอนแรกก็เฮ็ดเป็นเถียงหน้ามาอยู่ไปอยู่มาก็ขยับขยายออกก็เป็นเฮือนเป็นซ่านไปเลยครับ แทบสิบ่กลับเข้าไปในบ้านแล้วบ้านถ้าออกมาอยู่ทงหน้าแล้ว มันสบายดีนะพี่น้องสบายสบายดี เฮ็ดเถียงเฮ็ดซ่านอยู่ เดี๋ยวมาก็เป็นเฮือนอยู่หน้าเลย โอ้ เด็กน้อยคนละ ลังเอาควายมากินน้ำแล้ว โอ้ยน้องสากะแห้ง น้ำกะสิบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ผู้สาวหน่อย เอากล้วยกินน้ำ ซื้อหยังก่อนเนี่ย มาลี มียักษ์โตทั้งเบิด โอ้ มียักษ์โตทั้งเบิดควาย สิบเอ็ดโต สาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเลี้ยงควายอยู่ปอได้แล้วเนี่ย ฮะ ปิดเทอมแล้วเปิดเทอมนี่ขึ้นปหกอืม สิขึ้นปหกกันเด้อพี่น้อง โอ้ยน้ำก็สิบกเบิดแล้ว มาเอาควายกินน้ำ มีงัวตัวหนึ่ง น้อยๆผมอยู่ปสี่ <laughs> เรียนยำ ปามขึ้นปห้าบ่พี่นา โอ้ สี่กับปห้า เอ้ยนี่สิขึ้นปหกปามสิขึ้นปห้า ครับเอ้ยกับน้อง มีงัวตัวเดียวตอนนี้เป็นหยังก็ต้องจับเสือกมันไว้ มันส้นหมูบ่ มันดุ <laughs> เอาหามันดึงลงไปสิมีแห้งดึงมันอยู่บ่ ฮะ นี่ดิ โอ้ต้องดึงเสือกไว้เด้อพี่น้องก็สั่นลงไปน้ำมูมันพูดนะ
หือหือไหล
กินแล้วก็เอาไปล่ามไว้หมองไม้บาดนี่โอ้ เอ้ยเพิ่นก็ไปลัดทางเพิ่น เอามากินน้ำซุมื้อปะ เออพี่น้องวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเด็กน้อยนักเรียนกะ ปิดเทอมกะซอยพ่อซอยแม่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เที่ยงก็เอาลงมากินน้ำแล้วก็เอาไปล่ามไว้ วิถีชีวิตเด็กบ้านนอก อ่าพี่น้อง รถไถนาหรือว่าบ้านนอกเอิ้นรถอีแต๊ก ครับเปลี่ยนใส่ล้อเหล็กเวลากลับบ้านเราก็เปลี่ยนใส่ล้อยาง ล้อเหล็กนี่ไว้ถ้าไถให้ไถหน้าครับ เริ่มสิหายากคือกันละครับซุมื้อนี้ ว่าใส่รถไถสมใส่หยังซะส่วนมากนะครับ เริ่มสิหายากแล้ว มีสองโต เฟืองกินเฟือง เนี่ยครับอาชีพของชาวบ้านหลังจากเฮ็ดนาแล้ว ก็สิแม่นนี่แหละครับมันสำปะหลัง ผู้ใดดูฝักดูฝานเพิ่นก็สิฝานตากแดดไว้ สามสี่ มื้อมันแห้งก็เอาไปขายนะครับผู้ใดเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็ขายเป็นหัวมันสดไปเลย เฮ็ดเฮียนอยู่กับไร่กับนาจังซี่นะครับ เผาถ่านนำนะโอ้ย มีคนอยู่ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่ เลี้ยง งัว เผาถ่าน ไปข้างล่างนำกันเลยครับผม ส่วนมากพี่น้อง ทางบ้านโนนเตาถ่านนี่เพิ่นสิเลี้ยงควายหลายเด้อครับเด้อ นี่เสียงเฮียนยายนี่เราก็เลี้ยงนะ แล้วก็ผูกไว้สองโตพุ่นละ ส่วนมากเพิ่นสิเลี้ยงควายหลายครับ เดินทางต่อครับผม ส่วนมากพี่น้องแถวบ้านโนนเตาถ่านเพิ่นเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็สิเป็นมันสำปะหลังต่อครับ แล้วก็สิมี การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ว่าส่วนมากผมเห็นสิเป็นเลี้ยงควายหลายเด้อครับ ส่วนมากเพิ่นยังเลี้ยงควายอยู่ครับ <laughs> ฮะ แม่น ครับ <laughs> เพิ่นว่าจะตกปลานำเด้อครับเด้อ ว่าจะตกปลา ลงไปพุ่นแล้ว ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายเก่งเขยอุบลคนเมืองเขมแน่เด้อครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับผม